โดย
เป็นจะได้ทางในน่ะเบิ่งดูหาไข่ทางว่าน่ะป้าลุงเพิ่นเบิ่งดู ปะโต
กว้างขวางขนาด
กว้างขวางทางในได้เข้าได้เลย
พร้อมอาบพร้อมใช้
เข้าได้
โอ้ยต้องให้เจ้าของเขาวนได้เด้อเนาะจะให้บ่จิตเข้าไปเพราะว่านี่นายเห็นห้อยตีนนี่จังหน่อยสิว่าตลอดกาลเลยเนาะพ่อพี่น้องผู้ใดเข้ามาก็ห้อยตีนผู้ใดเนาะห้อยตีนบ่จิตพอแห้งแล้ว เออแข็งแล้วเนาะ
โดยยังทางยังอ่าเครื่องใส่
อืม ว่าบ่
ยัง
อืมเฮาได้ห้องน้ำ
คันเป็นคันก่อกันได้บูกะโลแหละ
อืม ไม่ยังอันนี้
นอน
แนวนี้บ่เพิ่นอยากนอนนะ
นอนเลยเด้
เออนอนแล้ว
<laughs> นอนเลย
เออคือสบายแท้นี่เฮ้ยยังนั่งเปาะผมกันนี่เนาะพ่อพี่น้อง เออบัดเพิ่นฮู้ก็ฮู้บ่ดีเนาะนี่เนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่จิตอุทุมพรคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ป้าดฮ้อนเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือมื้อนี้เนาะตั้งบ่จิตเองน่ะพาทุกคนมาอยู่ที่เฮือนของสาวแพรวาเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้เพิ่นก็อ่ายืนกุ๊กกุ๊กโก้ยเนาะอ่ากับอนาสามีเพิ่นพี่น้องมื้อนี้มานำกันสามคน กับอนาบอต้าสามี อ่ามื้อนี้ก็ทางบอต้าเพิ่นน่ะบ่เคย อ่ามาหาทางอนาสาวไฟฟ้าชาติเทื่อมื้อนี้ทางบ่จิตเองก็มีโอกาสได้เข้ามาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็พอดีเลยล่ะเพราะว่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้เนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะหาได้ยินข่าวแบบนี้แหละ แต่ว่าทางบ่จิตเองก็ยังบ่ฮู้เทื่อพี่น้องว่า อ่าหน้าตาห้องน้ำสิออกมาแบบใดเดี๋ยวมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตเองสิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเด้อเนาะหาแล้วก็ไปแสดงความยินดีเนาะพ่อพี่น้องกับอนาทางน้องเพิ่นที่ว่าได้ห้องน้ำงามเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> เอาโอเคเด้อเนาะพ่อพี่น้องโอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสีประมาณนี้แหละอ่ากล้องบ่จิตเองก็คือเว้าอ่าแหละพี่น้องเอ้ย อ่าสั้นๆนี่ <laughs> ไม่กันสั้นนะนะ อ่าถึงเวลามันไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องได้ใส่มือเนาะแล้วก็พยายามอ่าช้าๆก็คือตอนนี้ก็คือว่าได้เนาะพ่อพี่น้องนี่เด้เนาะอืมเด็กน้อยก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าน้องอ่าลูกของเพิ่นนะเพราะว่าบ่จิตเองอะนะเอาขนมให้เพิ่นจักไปทางไหนเลยพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ก็ยังเหลือแต่แม่เพิ่นเนาะ อ่า โดยโดยโดยเอาสบายดีเด้อสองสาวเด้อเนาะสบายดีสบายดี <laughs> โดยอ่าต้องเป็นจังได๋เงี้ยของน้ำงามบ่
โดย
เอ
มานั่งเฝ้าห้องน้ำพี่น้อง
อ
<laughs> ห้องน้ำเพิ่นเสียเนาะ
<laughs> เป็นจังไดยังน่ะใช้งานแล้ว
ยั
ยังบ่
บอกว่าประมาณนั้นมื้ออื่นมื้อฮื้อ
คือคือ
มื้อฮื้ออีกสองสามมื้อจังใช้พุ่น
ให้มันแห้งบ่สนิทเด้ให้มันแห้งแห้งแห้ง
อืม ว่าแล้วก็เพิ่นเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วใหม่
เฮ็ดแล้วมื้อใดก็มื้อนี้เลยนี่
แล้ววานนี้
ยังใช้บ่ได้เขาก็แล้วเมื่อวานนี้
แล้วนะแล้ววานนี้ตอนแลง
ได้เมื่อวานนี้ตัวนี้
จนฮอดสิบโมงเพิ่นเฮ็ด
จนฮอดสิบโมงพู
แม่น
ป๊าดโตสร้างเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องรวดเร็วทันใจเพราะ
เพราะว่ามื้อนี้นะเพิ่นบ่ว่างเด้ก็มันเพิ่นจะเฮ็ดให้มันแล้ว
โอ้เพราะว่าวันอาทิตย์นี่คือทางบ้านเฮานี่จะหยุดเลยแม่นบ่
บ่ได้หยุดแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดอันให้เฮือนไอ้นง
อ้าวบ่ได้หยุดบ่
รับงานอื่นอีกเป็นงานหลายเนาะ
อืมหางานอื่น พยายามเฮ็ดให้มันแล้วแม่นบ่
โดย
อืมโดยโดยก็อันนี้เพิ่นใช้เวลาประมาณจักมื้อเนาะ
สามมื้อสี่มื้อ
สามมื้อสี่มื้อบ่
โดย
เออ
โลไวเนาะเฮ็ดทุกอย่างเลยบ่ภายในสามมื้อสี่มื้อนี้
แม่น
เออ
เพิ่นสามคนเด้ซะ
ก่อโบก อ๋อ
สามคนเฮ็ดบ่นี่นะ
แม่น
อืมก็เป็นผู้ใหญ่ทางอ่าทางใด
สาวมุกดาวัน
เป็นผู้ใหญ่ทางสาวมุกนาวันบ่
โดย
อืมเอาจังไดก็ดีใจนำเด้อเนาะแต่ว่าอันนี้คือ อ่าเข่งนะบ่
นี่แข็งแล้ว
แม่นเข่งนะบ่เออ
เฮ็ดเช้านี้
อันนี้อันนี้เพิ่นเฮ็ดมื้อเช้านี้แม่นบ่
โดย
ปา
เดี๋ยวว่าบ่จิตไปฝากไว้ตีนไทย
อันนี้บ่แม่นห้อยตีนบ่จิตเด้อเนาะพ่อพี่น้องอันนี้เด้ออันนี้บ่แม่นห้อยตีนบ่จิตได้นี่ห้อยตีนมา
หมา
เอ้ยบ่หยอกกันพี่น้องเอ้ย
ถือไว้เลย
เอ้ยเนาะเอาจังไดก็ดีมุกดีใจนำเนาะน้องเนาะเป็นจะได้ทางในน่ะเบิ่งดูหาไข่ทางว่าน่ะป้าลุงเพิ่นเบิ่งดูปะโต
โดย
กว้างขวางขนาด
กว้างขวางทางในได้เข้าได้เลย
พร้อมอาบพร้อมใช้
เขาได้
โอ้ยต้องให้เจ้าของเขาก่อนได้เด้อเนาะสิให้บ่จิตเข้าไปเพราะว่านี่น่ะเห็นห้อยตีนนี่จักหน่อยสิว่าตลอดกาลเลยเนาะพ่อพี่น้องผู้ใดเข้ามาก็ห้อยตีนผู้ใดเนาะห้อยตีนบ่จิตพอแห้งแล้วเออแข็งแล้วเนาะ
โดย
ยังทางยังอ่าเครื่องใช้ทางในนี่
อืม อันนี้คือเฮาเช็ดอ่างหรือว่าเฮ็ดถัง
เฮ็ดอ่างยังเฮ็ดอ่างอยู่
อื
โอ้แสดงว่ายังบ่แล้ว
มคือทางเฮือนเฮานี่อ่าตั้งแต่ได้มาแล้วเนาะยังบ่เคยมีห้องน้ำแม่นบ่
แม่น
โอ้เบิดงบหลายเติบเด้นี่เนาะเพื่อสิเป็นห้องน้ำเนาะอืมโดยโดยโดยเข้าท่าเข้าท่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดบัดนี้เนาะเอ้าไปทางพุ่นเนาะบัดนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าได้เข้ามาแล้วก็เอาแวะถามไทยก่อนเนาะพ่อพี่น้องโอ้โตคักๆๆๆๆเนาะอ่าห้องน้ำเพิ่นนี่ถือว่างามหลายเนาะสามีเนาะ
โดย
อืม
ยกเมื่อสิยกเมื่อคันยกมาได้สิยกอายุพี่น้อง
มื้อแลงเด้อมื้อแลงเองบ่จิตเองสิมายุกเอา
บ่จิตแห่งเที่ยวมาดูอยู่นี่
เอาเอาเอาเนาะพ่อพี่น้องเอาโอเคซะเนาะพ่อพี่น้องภาพก็อยากสั้นๆและก็หนึ่งมาก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องหยอกกันอ่ากับมานาหมู่คู่น้ำแน่เนาะฮ่าเอาลูกเต้าเพิ่นเนาะได้กินขนมแล้วไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้แวะบ่ได้ถ่าทักทายกันเลยอันนี้เนาะอืมนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสั่นนี่เด้อเนาะพ่อพี่น้องภาพก็อาจจะเห็นแบบอ่าบ่เนียนปานใดเนาะอ้าวก็เป็นจังไดเรื่องสุขภาพร่างกายบัดนี้
แบบ
เรื่องเรื่องคอน่ะเป็นหยังยังเจ็บอยู่บ่
บ่ นั่นปานใดแหละคันกินพิษแล้วมันขึ้นกินพิษแล้วเจ็บกับเฮ็ดเวียก
กินพิษน่ะขึ้น เออ เว้าเลยเฮ็ด
คันเราบ่กินพิษก็บ่เป็นหยัง
เว้าลัดก่อนรถเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ว่าสิมานะบอกให้ไปนะลูกกาลำหน้าซอยสิว่าเฮ็ดเวียกว่าเจ็บโลดเนาะ <laughs> เออเอาจังไดก็มีแต่ว่า อ่าเบิ่งนั่นแหละอ่าร่างกายเฮาเนาะ
โดย
อันใดมันรับบ่ได้ก็
โดย
อ่าค่อยเฮ็ดไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืมแต่ว่าลูกไปหาดินแม่นบ่
แม่น
ไปหาดินเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่าเรื่องข้อนี่มีแต่ว่าเรื่องอ่ามันยังแบบเฮ็ดหนักก็ขึ้นอย่างเดียวแต่ว่าเวลา
แม่น กับกินพิษ
กินพิษ
โดย
คืออีหยังในเฮาพิษนี่
กินได้ค่ะมีแต่ปลากับข้าวอย่างเดียว อันอื่นถือว่ากินบ่ได้เลยเดะ
อืม
หมอเพิ่นบอกดอก
อืมกินได้แต่ปลาติ
โดย
โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ก็มีแล้วบ่ปลากินนะ
ยังบ่มี
<laughs> โอ้ยเนาะ เอาตัวนี้ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องตากส่งตากเขืออยู่ได้เนาะอันนี้ก็ส่งเสือลูกบ่
บ่ส่งเสื้อหลานเอื้อยอมตะ
เอ้ยบ่
โดย
อืม เอ้ยทางไหน <coughs>
เอื้อยพิมพ์อยู่คนละภาคหัวนี่แหละ
โอ้ไอพี่เหมือนบ่
โดย
อืมเป็นพี่น้องกันบ่กับเราน่ะ
แล้วเป็นเอื้อยเป็นเอื้อยแท้ๆของน้องนี่แหละ
เอ้ย เออ โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องคือได้ยินข่าวว่าเราบ่สบายแม่นบ่
แม่นแล้วก็เจ็บคอ
แล้วเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่นอยู่เด้อสิเนาะนี่ก็ได้ เออฮ้อนเนาะ
แม่น
ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่าเรื่องอ่าน้ำเรื่องในนี่คืออ่าเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
โดย
อืมคือสะดวกสบายเบิดแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ก็ห้องน้ำเพิ่นนี่คือพอดีเลยเนาะพ่อพี่น้อง อ่าตั้งไว้นี่เนาะหาหมอเจาะเลย โอ้แต่ว่าปัจจุบันนี่คือเฮือนที่ว่าเฮาอยู่ที่นี่นอนอยู่กันอันน่ะหาคนแม่นบ่
แม่น
อ่าแม่เราไปแล้วบ่ไปเฮ็ดงานแล้ว
ไปแล้ว
อืมจักยามไหนบ่บัด
จักยามใดแล้วบัดนี้เพิ่นสิเข้ามาอันช่วงเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นเข้ามาดูอยู่
เออ เดี๋ยวมาเบิ่งติ
โดยมาเบิ่ง
อ่าว่าเป็นจั่งใดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็แสดงว่าอ่ายังบ่ทันแล้วเทื่อบ่หรือว่าแบบใดยัง
ห้องน้ำ
แม่น
ก็ยังบ่ได้ทันละก่ออ่าง มีแต่
โอ้
ต้องซื้อถังมาก่อน
ทางแบบใด
แบบเป็นเป็นกระถางหั้นนะแบบมามาตั้งก่อน
โอ้ต้องซื้อมาแบบว่าสำรองไว้ก่อนเนาะ
มัน แม่น
อ่าเพราะว่า เอ่อ สามซ่าเพิ่นนั่นน่ะมาก่อเนาะเพิ่นบอกว่าว่ามื้อใด
โดย เพิ่นก็บอกว่าดำนาแล้วเพิ่นว่าสิมาก่อให้
อื มดำนาแล้วติพี่น้องใกล้แล้วบ่
ยังดอกเพิ่นหั้นยังบ่ได้ดำนาซ้ำอันสร้างนะ
เอ้าเนาะพ่อพี่น้องอ่า บ่ได้ก็ได้เนาะหามีแต่ว่าเรื่องบล็อกเรื่องปูนสั่งมีครบเบิดแล้วเนาะแม่นบ่
มีครบเบิดแล้ว
อ่ามีแต่ถ้าอ่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเนาะ
โดย
อืม เอาจังใดก็มีแต่รอลุ้นรอพังเบิ่งเนาะ
โดย
หากคักอยู่งามอยู่เนาะ ดีใจบ่
ดีใจ
<laughs> ก็ถือว่าครั้งแรกเนาะ
โดย
อืม คือ คันว่าเหือแฮงของเฮาก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
คือสิบ่ได้ดอก
โอ้เนาะมันก็เพลงในพี่น้อง อ่าเข้าของต่างๆ หรือว่าแบบ อ่า เป็นประเภทพวกปูนพวกแฮพวกชายนี่เนาะ
โดย
มามัน ซื้อยากเลยพี่น้องเอ้ยอ่ามัน อ่าบ่มีเงินนี่แหละเนาะมันแพง อ่าพุ่นแหละเบิดแล้วบ่ขนมนะอีหล่า ปีโป้เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
เบิดแล้วเนาะอ่าสบายดีป้าดงเด้อ
สบายดีไหมไหม้
โอ ยอ่าแน่นั่นเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าแซ่บอยู่บ่ปีโป้นะ แน่ผมกินนี่เพราะว่าบ่แซ่บเนาะพ่อพี่น้องบ่อยากอีกบ่ซั่นเนาะตอนเฒ่าน่ะเอ้ยมีเพิ่น ตอนเฒ่าไปซื้อเองเนาะแม่นบ่
โดยไปซื้อขนมเอง
<laughs> โอ้บัดนี้สิบ่ซื้อปีโป้มาดอกบัดนี้ก็ได้ แต่ว่าก็กินอยู่ได้ซั่นเนาะพ่อพี่น้อง
กินเพิ่นมักกินอยู่มักกินปีโป้นะแต่ว่าอยากเครียดแม่อยาก
เออ
งกแม่
งอกแม่บ่เอาจริงๆก็กินอยู่เนาะแต่บ่กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันนี้เนาะ
แม่น
เออ โดยโดย นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ คือในนี่แต่ว่ามื้อนี้มีทางทีมงานเข้ามานาหาอยู่เนาะ
โดยมีอยู่ประมาณสี่คน
อ่าก็มาเยี่ยมมายามอยู่ อืม
เพิ่นเข้ามามื้อนี้
มื้อนี้ก็อยู่ในรอบแลงพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็มา อ่ามื้อนี้เนาะเพราะว่า มาทางอาณาบ้านนุ่นสัน อ่าเอาจริงๆก็คือเว้าเนาะพ่อพี่น้องว่าสิได้อันน่ะ อ่าถ่ายรอบลึกเอาแม่นอันน่ะรอบอันน่ะค่ำพุ่นแหละ อ่าเพราะว่าสิได้ไปทางบ้านนุ่นสันแต่ว่ามื้อนี้น่ะพาว พามาทางนี้ก็ได้แบบว่า อ่าว่าสิกลับไปอีกบัดเอ้าค่ำได้นี่เนาะก็ได้แวะมาหาทางน้องเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าคือทางอันน่ะ อ่าสามมุกละวันเพิ่นมาจ่ายค่าช้างแล้วบ่
แม่นใช่เรียบร้อยแล้ว
อืม จ่ายมื้อนี้ได้นี่บ่
แม่น
อืม เอามีแต่ว่ารอเบิ่งเนาะมีแต่ทางทางนี้ยังบ่ทันมีแม่นบ่
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อมาให้ว่ะ
เอ่อผู้ใดซื้อ
ทางสามมุกดาวัน
อืม พอได้อันน่ะแก้ไขไปแม่นบ่
โดย
โอ้คือมีเสียงเคน
เพิ่นเป่าแคน
เป่าเองเลยแม่นบ่เอาเร็วน้องพ่อพี่น้อง
โดย
ผู้เฒ่าบ่
แม่นผู้เฒ่ามันหมอแคนเด้
เอาแล้วเป็นตาแท้เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> เออเอาเอาเอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ก็แสดงความยินดีอีกเทื่อ
โดย
อ่าบ่ได้ก็เรื่องอ่าห้องน้ำห้องในเรื่อง อ่ากะโหลนี่เป็นจังไดยังบ่ได้คิดเลยแม่นบ่เพิ่นบ่ได้เว้าบ่
ยัง
อืมเฮาได้ห้องน้ำ
คันตันคันก่อกันได้บูกะโลแหละ
อืม แม่นหยังอันนี้
นอน
แนวนี้บ่เพิ่นอยากนอนนะ
นอนเลยเด้
เออนอนแล้ว
นอนเลย
เออคือสบายแท้นี่เฮ้ยยังนั่งเปาะผมกันนี่เนาะพ่อพี่น้อง เออบัดเพิ่นฮู้ก็ฮู้ดีเนาะอันนี้เนาะ <laughs> โอ้เลี้ยงเป็นจังได๋ยากอยู่บ่
ตอนยังน้อยหายากแฮงบัดใหญ่นี่บ่ค่อยยากปานใด
ตอนยากนี่คือเฮายังว่ามีมีมีสองคนเบิ่งกันแม่นบ่เบิ่งแยงบ่
มีแต่น้องผู้เดียวนี่แหละ เบิ่งกะแบบผัวก็บ่ได้เบิ่งหั้นน่ะ เพิ่นก็มาอยู่เรือนเพิ่น
เออ
บางทีก็แม่เบิ่งซอย
ประมาณจักเดือนก็เพิ่นอันน่ะเอาไปน้อง
เพิ่นฮะ
เวลาอ่าผัวเพิ่นอ่าแยกทางกันเนาะผัวเจ้าแยกทางกัน
ได้ปีหนึ่งเออปี
แบบว่า
สามสามปีปลาย
ก่อนจะมีน้องเพิ่นหั้นนะ แบบว่าเอาเอาน้องเอาน้องคนเดียว น้อง
เพิ่นไปตลอดเด้อันตอนน้องถือผ้ากับเพิ่นก็บ่อยู่นำ
แม่นบ่
อันน้องได้ลูกเพิ่นก็มาอยู่นำน้องอัน ได้ ห้ามื้อ มาครัวหมอกรรมแล้วเพิ่นก็กลับไปบ้านเพิ่นแล้วก็บ่ได้กลับมาอีกจน ลูกกันได้สี่ห้าเดือนเพิ่นจังมาหา
ได้ก็เฮ็ดได้บ่มีผู้เฒ่าผู้แก่เว้าหยังเลยปล่อยเลย
ก็ ยังบ่ได้ปล่อยแล้ว น้องอันลูกน้องนี่หาได้หนึ่งปี แล้วน้องน่ะฮู้ว่าเราน่ะมีเมียน้อย
เออ
น้องก็เลยบอกให้เรามาปะ
เออเอา เอาเอาเอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าก็คือสิประมาณนี้แหละ ก็มีแต่ว่าคือเจ้าของเลยเนาะเจ้าของเลี้ยงเลยแม่นบ่
แม่นเลี้ยงแต่น้อยๆคันชีว่ากับพุ่นแหละแต่ยังอยู่ในท้องพุ่นแหละเพิ่นหนีค่ะ
เออมาเบิ่งดำมื้อดำใดนี่เนาะมันบ่พอสิแบบว่าช่วยกันได้เนาะ
เพิ่นบ่ได้มา แม่นเพิ่นมาก็นั่งบ่ฮอดฮอดชั่วโมงซ้ำดอกเพิ่นก็เมื่ออีก
อืม แสดงว่าแนวใดแนวใดก็อย่าเนาะลูกเฮาเนาะอ่าลำบากก็ยากอยู่หาก เลี้ยงเนาะพ่อพี่น้องอดเอาอ่าใหญ่กว่านี้ก็คือสิสบายพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ขี้ดื้อดอกเนาะหาผู้หญิง <laughs> ผู้ชายนี่ก็ถือว่าหนักเติบ
บ่กี่ดื้อฮักเท่าแต่ว่าแอบเวลาขายแล้วเพิ่นมักซอกหั้นนะ
อันนี้ได้
ซอกบ่ได้ก็จนตายคืนจุดป้าแม่นจนสิเอาไปทิ่มพุ่นแหละ
เออ
เลี้ยงก็ยากยาก
โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ถือว่า เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาเนาะ
โดย
เลี้ยงเดี่ยวมาตลอดเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าใครแน่แต่ว่าเวลาเพิ่นอยากนอนนี่แหละเนาะมานั่งปอกนี่ก็ อันนั้นเลย
นอนแล้ว
<laughs> มานั่งปอกก็นอนเลยนี่ก็ได้ บ่ดื้อเนาะมา แต่ก็คือตอนนี้อยู่เฮือนสองคนกับลูกแม่นบ่
โดย
อืม ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดแล้วเนาะมีแต่เฮานี่แหละเผาเฮือนเผาซ่านเนาะ
โดย
ตอนที่ว่าเฮาน่ะยังเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย <sighs> เนาะ แต่ว่าคือทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่า อ่าเรื่องพยาธินี่เนาะอ่าเรื่อง
คอ
แม่น ก็เอิ้นว่าไทรอยด์บ่ไทรอยด์
แม่นหมอทางงานมุกดาหารเพิ่นก็แชตมา เพิ่นว่าเป็นไทรอยด์เพิ่นว่าให้คลำหลายอย่างกินได้แต่ปลาเด้อเพิ่นว่า
เออ คลำหลายอย่างติ ไทรอยด์เนาะพ่อพี่น้อง อาการของมันจะเป็นแบบมีเมื่อยแม่นบ่
เมื่อยผมร่นเพิ่นบอก
อันนี้ได้แม่นความเพิ่นว่าอีหลี
แม่น แม่นแล้วก็บ่อยากนอนเพิ่นว่าคันว่าอยากนอนก็อยากนอนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โลด
แม่นเป๊ะ
แล้วก็แม่นบ่สู้กินข้าวเพิ่นว่าน้องก็บ่สู้กินข้าวลางเทื่อกินมื้อละเทื่อ
เออ
บางมื้อก็บ่กินเลยเดะแบบมันบ่อยาก
อืมๆๆๆบ่ได้ก็มื้อนี้ได้กินอยู่บ่ซั้นมื้อนี้
กิน
<laughs> โอ้
หาก็ได้กินเทื่อเดียวมื้อนี้ก็
ไทรอยด์ติพี่น้องคือกินน้อยแท้เทื่อเดียว
บ่อยากอะนะ
บ่อยาก
บัดมันอยากมันก็อยากมาบัดเดียวบัดบ่อยากคือบ่อยากเลย
เอาแล้วเนาะพี่น้อง
คันผมร่นแล้วมันอาการเริ่มหนักแล้วเพิ่นว่า
โอ้เนาะก็เป็นอันนี้
แต่กี้น้องก็บ่ได้ผมร่นน้องหาก็มาผมร่นนั้นหว่างสองสามเดือนนี้
เรื่องไทรอยด์นี่ค่ารักษานี่มันต้องแบบผ่าตัดบ่หรือว่าจั่งใด
คันมันเป็นแรงก็ได้ผ่าตัดเพิ่นว่า
อืม แต่ว่าคือตั้งแต่เราเป็นว่าเมื่อยมันเป็นแนวนี้น่ะบ่ได้รู้บ่ได้เคยกวดเลยว่ามันสิอยู่ในขนาดใดเนาะแม่นบ่
ไปกวดแต่ทางโรงหมอลาวเรานี่เขาบ่รู้เดะ เขาบ่บอก
เฮ้ยเนาะ
กวดสามเทื่อแล้วเขาก็ มีแต่แนะนำให้ไปโรงหมอใหญ่
อืมไปโรงหมอใหญ่อย่างเดียวเลย
ไป ไปมุกเลยเพิ่นบอก
โอ้ แต่ว่าคือจากที่ เอฟ ซี เนาะจากที่ว่าทางน้องเพิ่นว่านี่ก็ ว่ามันจะเป็นทางเรื่องไทรอยด์เนาะอ่าค่ารักษานี่ก็ อ่าต้องไปกวดเบิ่งอีกเทื่อเนาะว่ามันสิอันน่ะ
โดย ไปตรวจกับผลตรวจกับสามวัน
สามวันสามวันเห็นผล
แม่น สามวันเห็นผล
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ยป้านอนดีๆนี่เนาะ เมื่อยเด่นเด้เนาะ <laughs> โอ้บ่อยู่ก็นอนรับเสยนี่เนาะ อ่าเอาจังใดก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตเองก็เคยนะเข้ามา อ่านี่ก็ อ่าหลายเทื่ออยู่เนาะ อ่าพอมาอีกวันนี้ก็เห็นทางอนาผู้รักผู้ใหญ่ อ่าเพิ่นช่วยเนาะอ่าเพิ่นช่วยก็เห็นหลายแนวอยู่เนาะอ่าทั้งจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องในของน้ำของในนี่ก็ อ่า ถือว่า ดีดีขึ้นหลายเนาะพ่อพี่น้อง อ่ายังแต่เฮือนเรื่องชาติเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าปัจจุบันนี้นะฝนหัวเนาะพ่อพี่น้อง อ่าฝนหัวอยู่แต่ว่า ยังบ่ทันมีงบในการซื้อจักเทื่อเนาะ
โดย
อืมเอาอดเอาน้องอดเอาเนาะ <laughs> เอาจังไดก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะหามีแต่ว่า นอนได้บ่นี่แบบว่าเฮาอุ้มนอนแบบนี้ได้บ่ดูนี่
บ่โป่งลงก็ได้
สมมุติว่าปลงนี่ได้บ่ปลงนี่เพิ่นสิตื่นบ่นี่
บ่ตื่น
ลองลองเบิ่งดู เอาแล้ว โอ้ยคนเอ๋ยเนาะ คิดจากนอนก็นอนบัดเดียวเลยนี่เนาะ
นอนง่ายดิ
นอนง่ายดีนี่
ตอนยังน้อยก็คันแบบอยากนอนแล้วก็นอนตามกลิ่นไปเลยตามหนทางไปเลย
<laughs> โอ้ยเนาะ
เทื่อก็ไปลิ้นก็นอนตามต้นหมอกต้นไม้ก็นอนอิงต้นไม้แม่ก็หาจนเมื่อยไปเลย
เออ อยู่บ่ใหม่ก็นอน
นอน
อืม
คันอยากนอนแบบย่างมาเนี่ยคันอยากนอนก็ล้มนอนโลด
อืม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  เอาเอาเอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็จังใดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้แน่เนาะหาในการเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอ่าคือสุขภาพเจ้าของมันเป็นแนวนี้อยู่ก็
โดย
อ่าอดเอาเนาะอ่ามีแต่ว่า คำไปกวดก็ ต้องอยากอยากลงไปทางมุกเนาะ
แม่น
แม่นบ่ พอมันจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่พี่น้องเอ้ยหนึ่งมาก็อ่าบ่แม่นว่าเว้าดอก ทางฝั่งมุกดาหารนี่ก็ถือว่าเก่งอยู่เนาะ
โดย
อืมปัญหาก็คือเรื่องอ่าเงินเฮาเนาะ
แม่น
เรื่องเงินเฮาในการนั่นน่ะປິ່นปัวเนาะพ่อพี่น้องในการ อ่ารักษานี่แหละ เห็นเพิ่นนั่งเว้าอยู่ซี่ก็เดี๋ยวนี้บ่ได้เจ็บบ่เดี๋ยวนี้บ่ได้เจ็บหยัง
บ่ได้เจ็บเด้ช่วงนี้น้องบ่ได้สู้เฮ็ดเวียกแล้วก็บ่ได้กินพิษ
เออ บ่ได้กินพิษติ
โดยกินแต่ปลาเด้
อืม
คันกินพิษก็เจ็บหมดแหละ
กินตาม ตามที่ว่าทางเพิ่นแนะนำมาให้แม่นบ่
โดย
อืม เอาน้องพ่อพี่น้องเอ้ยจังไดจังไดก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะพุ่นน่ะเดี๋ยวสิไปหาทางน่ะเอื้อยหยังก็เอื้อยพิมพ์บ่
เอื้อยพิมพ์
เอื้อยพิมพ์น่ะเราอ่าเดี๋ยวนี้เราบ่ค่อยสบายเนาะ
แม่น
อ่าบ่ค่อยสบายพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ก็บ่เคยเข้าไปหาเพิ่นจักเทื่อ อ่าเพิ่นก็ว่าโอ้เพิ่น อ่าว่าสิอันน่ะบอกทางอันน่ะทีมงานเนาะพี่น้องเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นเดี๋ยวนี้น่ะอ่าเพิ่นมีอันน่ะโรคประจำตัวแน่แม่นบ่
โดย
อืมก็มีแต่แนวเป็นแท้อยู่นะ
แม่บ่ได้แตกเป็นตุ่มนี่ทั่วเลยที่แห่นี่
ไป
กับคอนี่
เพิ่นเองนะ
อันเอื้อยของน้องนี่แหละโดย
เอาแล้วยังเป็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เป็นเพิ่นให้เป็นหนักกว่าน้องเด้
เป็นตุ่มหยัง
ก็บ่ฮู้อันนี้นะน้องก็บ่ฮู้
แล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะเอาจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อน้องเด้อ
โดย
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวจะเอาเงินให้ซื้อนะขนมอ่าให้ลูกให้เต้า บ่โอ้ยเนาะบ่สู้เมื่อดอกอันนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาจังไดก็คือว่าเนาะอ่าอิ่มแล้วเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องกินขนม <laughs> เอาโอเคเด้อน้องเด้อเนาะโอเค
เออ
มีแต่ว่า อ่าพุ่นแหละเป็นกำลังจิตกำลังใจให้อ่าในการอ่าอยู่เฮือนอยู่ซั่นก็เบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของนำแน่เนาะ
โดย
อ่าแล้วก็ขอให้หายไวๆอ่าดีที่สุดก็ บ่ปิ่นปัวหายเลยก็ยังดี <laughs> อยากเช่าอยู่หั่นแหละเนาะ
อยากเศร้าโคตรทรมานเลยเด้กินหยังก็บ่ได้
อืม
มันทรมานที่สุดคือผมหล่นนี่แหละ
เป็นบัด เป็นเป็นทางในได้เนาะอันนี้
แม่น
มันเป็นอยู่ในสุขภาพร่างกายเรามันก็เลยแบบ อ้ายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย รักษายากแน่เนาะอ่า ครอบครัวเราบัดเรื่องเงินเรื่องคำนำอีกแน่เนาะ
โดย
มันก็เลยอันน่ะ เพลงเนาะพ่อพี่น้องโอ้ค่ารักษาก็ได้ เอาโอเคเด้อน้องเด้ออ่าเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิเข้ามาเยี่ยมยามทำไทยใหม่เด้อ
โดย
โอเคอ่ะสบายดีโอเค
สบายดี
เนาะพ่อพี่น้องเอาสบายดีล่ะนอนหลับฝันดีโอ้ยเป็นวันตอบในหันเนาะ <laughs> เอาโอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสีประมาณนี้แหละกะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องกะโอ้ มาเบิ่งห้องน้ำห้องในนี่ก็ถือว่า โอ้เข้าท่าเข้าท่างามหลายงามหลายเนาะพ่อพี่น้อง ก็ภาพก็จะสั้นๆได้เอาจังไดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนำเด้อเนาะอ่าทนเบิ่งในเด้อเนาะพ่อพี่น้องอ่าสำคัญที่สุดก็จะพากดข้ามโฆษณาของบ่าวจิตเด้อเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอ่าขอขอบคุณขอบคุณทางอาณาพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะอ่าที่ว่าสดช่วยทางครอบครัวเนาะของสาวแพรวาเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดจังใดก็ขอให้ อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้เนาะหาทางบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง